ได้ดู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้โฮ สวยมากเลย นี่คือพระธาตุขามแก่นนะคะ เป็นพระธาตุที่มีความเก่าแก่ แล้วก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญมากนะคะ อีกที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ นี่คือพระธาตุขามแก่นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพระธาตุขามแก่นนี่ ความสวยงามของพระธาตุขามแก่น ว้าว สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เรามายามเย็นนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้มาตอนกลางวัน เพราะตอนกลางวันนี้น่าจะร้อนมาก มีทางเข้านะคะ ยามเย็น โอ้โฮ สวยจัง สิมโบราณ
อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
นะ
เป็นกำแพงแก้วพระธาตุ